ครับอยู่กับสนามบั้งไฟโบก นครหนองผึ้งครับผม วันนี้เราอยู่ที่สนามบั้งไฟโบกชิงหมูน้อย นี่ของทีมงาน ยังอยู่ที่บนท้องฟ้าตอนนี้นำทีมอยู่ สามร้อยแปดสิบห้าคะแนน
ไปนะครับ ที่องศานะครับ ที่องศา
บั้งไฟยังอยู่สูงนะครับ นี่บั้งไฟยังอยู่สูง
ติดโบกี้ทั้งนั้นไปบ่ไปบ่สามร้อย
รุ่นไปนะครับ
เฮ้ย สามร้อยขาสูงปันนี่ มึงมาจ่ายค่าสร้าง มันต้องไปกูดึงดึงต่อเลยไหน มึงถามมึงไล่มากูดึงมาแบบได้มันบอลดึงต่อเรือก่อน
ผมว่ามันจะเป็นคือเก่าเนี่ยมันสิเก็บบ่ถ้าจะเก็บแต่จะหาหนึ่งสองหาเรื่องเสียบใจผู้เดียวก็ได้จ่ายไปสิ
เก็บเพื่อเหรอ
เอ๊ะ
เก็บเพื่อ
เก็บคือเก่าอยู่เชี่ย
เขาจ่ายอยู่แล้วตาม
บอกเมื่อกี้ร้อยเศร้าบ่นี่
อืม
ตัวนี้ก็จ่ายแล้วตัวนี้เออตัวที่สองจ่ายแล้ว
เบาเบาเบาอีกร้อยเลยอีกร้อย
เดี๋ยวสิลงกันจ่ายแล้ว หาพอผิดบางแรกมันหาย สามห้าห้าสามร้อย นี่บางผู้ใดจุดนี่
ฝั่งยิ้ม แม่นบ่แม่นน่ะ สามร้อยสิบพันไป
สามสี่
ของไผ
ของยิ้ม
สามร้อยห้าสิบห้า
ฮะ
สามร้อยห้าสิบห้า
ว่าก็สร้างมาเลยสองบังนี่
อืม
นี่ตัวนี้วงเล็บไปแล้วนี่วงเล็บไปแล้วนี่ตัวนี้วงเล็บนี่
ปั๊บจังไรกับเขาตา
หืม
ลองมึงล่ะเพราะมันเหมือนไฟอยู่บ่นี่
เห็น
เห็นเลยเนาะ แนวบ่ปั๊บทั้งทีก่อน
ซ้ำไฟนี่เขาปรับ
ของไผ่ตัวนี้ของไผ่ตัวไผ่นี่ย่างบ่ ของไผ่ครับของไผ่ของไผ่ แถบสาม มาต่อเลยกู
อ้าวบังนี่ จำดินจำดินจำดิน
บังสิบหาเส้นหมอมาจุดเบิ่งนี่สิเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ
ว่า
อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบตัดสองร้อยเจ็ดสิบจุดซื่อๆเลยล่ะบางแรกเลยแหละจุดฉลองฐาน ตัวนั้นมันขึ้นดีแล้วว่าจะไปแต่งมันนี่แล้วให้จะแต่งเก่งกูไม่ได้ครับไปเปลี่ยนไปเรื่อยเลย
เอาละเอาละเชิญรับประทาน เอาเถียงกันไม่ไง
กล้อง ซูมตาเดียว ซูมไกลตาเดียวซูม
ของไผ่ครับนาฐานนี่ของไผ่ของไผ่
จูดอยู่บางนั้นลง
ก็ให้ให้ร้อยหนึ่งไปแล้วให้จบไปแล้ว
แม่บางเมื่อกี้คือ
ให้เพียงร้อยแล้วให้ร้อยหนึ่งเลยนี่ให้ไปแล้วนี่นะเออยังไง
เอาเอาเอา
ของไผ่ครับตัวนี้ของไผ่ครับแจกชื่อเลยครับ ไอ้เหี้ยไม่แจ้งชื่อลงเวลาถูกเนี่ยมึงไอ้ผู้ช่วยบันให้เรื่องนี้มึงผู้ช่วยเอ้ยมั่วชิบหายเนี่ย ไม่ตามตามกฎกติกาเลยเนี่ย เนี่ยก็ลงเวลามาถึงเหลือจังบังนี่ได้อยู่ สองบังตัวนี้ อันนี้ของ
โอ้ย
เออผมรอเลยสามแบงหาหมวยเกลือ เดี๋ยวเวลาจุดติดพอดีเมื่อกี้ผม
เคยเห็นบ่ลงเร็ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหปานปานไฟใหญ่เนาะ
เอ
โอ้โห
อ
โอ้ย
ข้อไหล
พอได้ก็บ่จบดอก สามแปดห้าเป็น สามแปดห้าได้ หางเสียบ หนึ่งสองสามสี่ตัว เข้าไปเข้าไปเมื่อกี้นี่
เป็นไฟหางเสียบนะครับบางนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ลงทะเบียน
กลับมาเบาแล้ว
อันนี้อันนี้บอกกันนะเตือนแล้วนะบอกแล้วเตือนแล้วนะต้องมาดิ
นี่ของเฮียวป่ะนี่
เบิ้งลูกเด้อเบิ้งลูกเด้อ
ก็คิดว่าจำได้เพราะนี่จ่ายให้คนเดียวนี่ ไม่รู้จำมาได้เลยว่าลงลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาต้องใจฟังนี่ราคาไหน
เออ
ให้โอกาส แปดสิบสิบวิ เอาฟังนี่บางงานเนาะนี่แปดสิบสิบวิเดียว
สิบห้าเส้นสิบหกเส้นกำลังงามลำตัวมันดีนะจ้ะ
ชิบหายกำลังดี
มันขึ้นแบบว่าไม่ทิวเลยเด้อ
อืม
มันบ่เกิดอุบัติเหตุกลางห้างนะอีดีครับ แต่ว่าสิบห้าเส้นผมสิใหญ่บ่หูด้วยครับบ่ได้อีกอย่างนึงนะไอ้ดีนะ